Hello student สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher ธีรนาถในวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องหินในธรรมชาติกันนะคะ ในครั้งที่แล้ว Teacher ได้พาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหินรอบตัวไปใช่ไหมคะ เด็กๆ น่าจะพอแยกได้นะคะว่า หินที่เราเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนเราก็จะเจอหินมากมาย ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันออกไป วันนี้ Teacher จะพานักเรียนมารู้จักเกี่ยวกับลักษณะภายนอกของหินกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำลับสมองกันก่อนเลยนะคะ ลับสมองหรือ quiz วันนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆ เป็นแบบถามตอบนะคะ Teacher จะเป็นคนอ่านคำถามและอ่านตัวเลือกให้เด็กๆฟัง ส่วนเด็กๆนะคะ ช่วยกันเลือกตัวเลือกให้กับ Teacher ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำ quiz number 1 กันเลยนะคะ ลับสมอง number 1 หินชนิดหนึ่งมีเนื้อละเอียด ลวดลายเรียงเป็นชั้น จากข้อมูลข้างต้นหมายถึงหินข้อใด ข้อก หินรูปทรงกลมๆนะคะ ข้อข เป็นแผ่นหินเรียงเม็ดสีเป็นชั้นๆนะคะ อย่างเห็นได้ชัด ข้อค เป็นหินก้อนมีรอยแตกนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบได้เลยนะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยกันนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อข ค่ะ ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า หินมีลวดลายเรียงเป็นชั้นตามคำถามที่ Teacher ถามเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำ quiz number 2 Quiz number 2 เด็กชายดีทำการทดลองโดยนำหินสองก้อนที่มีความแข็งแตกต่างกันมาขูดกัน ข้อใดสรุปเกี่ยวกับการทดลองนี้ได้ถูกต้อง ก หินที่อ่อนกว่าจะมีรอย ข หินที่แข็งกว่าจะมีรอย ค หินทั้งสองก้อนเป็นรอยเหมือนกัน ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาดูกันนะคะว่าคำตอบของข้อนี้คืออะไร และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อกค่ะ หินที่อ่อนกว่านะคะ จะมีความแข็งที่อ่อนกว่า จึงทำให้เกิดรอยได้ง่ายนั่นเองนะคะเด็กๆ ลับสมอง Quiz number 3 ตารางผลการทดลองความแข็งของหิน Teacher จะมีหินมาให้เด็กๆ 3 ชนิดก็คือชนิด A B และ C โดยผลการทดลองของหินชนิด A คือเป็นรอยเมื่อขูดด้วยเล็บ B เป็นรอยเมื่อขูดด้วยไม้ C ไม่เป็นรอยเมื่อขูดด้วยตะไบเหล็กนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าหินชนิดใดมีความแข็งมากกว่ากันนะคะ ชนิดก A ข ชนิด B ค ชนิด C ให้เด็กๆเลือกได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยกันนะคะ จากตารางผลการทดลองความแข็งของหินนะคะ หินที่แข็งที่สุดก็คือ C นั่นเองค่ะ ไม่เป็นรอยเมื่อใช้ตะไบเหล็กนะคะ มาขูดนั่นเองค่ะ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องลักษณะภายนอกของหินนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอได้เลยนะคะเด็กๆ
นะคะ คำสำคัญลักษณะภายนอกของหินนะคะ จากลักษณะเฉพาะตัวที่สังเกตได้ซึ่งคำนี้นะคะเราจะมาดูกันนะ ไปดูภาพนี้ก่อนนะคะเด็กสังเกตดูใครเคยเห็นภาพนี้บ้าง ถูกต้องค่ะ ภาพนี้นะคะเรียกว่า Stonehenge นะคะเป็นเด็กคิดว่าเป็นอะไรเป็นวัสดุอะไร ลองคิดสิคะ เป็นภาพ Stonehenge นะคะไม่ใช่ประเทศไทยแน่นอนนะคะ ภาพนี้ล่ะคะเป็นภาพอะไรเอ่ยอยู่ที่ไหนใครรู้บ้าง เก่งมากค่ะภาพนี้นะคะก็เรียกว่าเกาะตะปูนะคะอยู่ที่จังหวัดพังงานั่นเองค่ะ แล้วคืออะไรล่ะนะคะเป็นวัสดุอะไรใครทราบบ้างเอ่ย เอาละค่ะไปดูกันนะคะ มาทบทวนเรื่องของวัสดุนิดหนึ่งจำกันได้ไหมเอ่ย วัสดุคืออะไรวัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุต่างๆนะคะเช่นของเล่นของใช้ต่างๆนะคะก็จะมีในส่วนของ ของใช้แล้วก็ของเล่นใช่ไหมคะมีผ้านะคะมีกระดาษมีหม้อมีครกถุงมือนะคะแล้วก็รถของเล่นนะคะเป็นต้นนะไปดูทีละส่วนนะคะวัสดุวัตถุโทษทีค่ะวัตถุนะคะหรือสิ่งต่างๆนะคะรอบตัวเรานะคะทำมาจากวัสดุหลายชนิดใช่ไหมคะวัตถุทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยทำมาจากวัสดุหลายชนิดเช่น ผ้า กระดาษโลหะแก้วหินนะคะพลาสติกยางนะคะแล้วก็ไม้นะคะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเรียกว่าวัสดุ แล้วนะคะวัสดุนะคะส่วนวัตถุก็คืออย่างเช่นรถพลาสติกอย่างนี้เป็นต้นนะคะไปดูรูปนี้บ้าง นะคะรูปนี้นะคะเป็นรูป หินนั่นเองนะคะซึ่งหินนะคะก็จะมีอะไรเอ่ยเขาเรียกว่ามีสีสัน นะคะสวยงามหลายหลายสีเลยอันนี้คือหินอะไรล่ะเด็กทราบไหมคะมันมีหลายสีจังเลยนะคะ หินคืออะไร รูปภาพสวยงามเนาะหินนะคะก็คือเป็นสิ่งเป็นของแข็งละกันนะคะเป็นของแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสามารถพบเห็นได้ทุกที่เลยอย่างเช่นนะคะเช่นที่นี่เลยที่ไหนเอ่ยใครรู้บ้าง อย่างเช่นภูเขาใช่ไหมคะบริเวณนี้เราเรียกว่าภูเขาจะพบหินเยอะแยะมากมายเลยตามภูเขาใช่ไหมคะ อย่างเช่นตรงนี้ละคะบริเวณนี้คือบริเวณไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะบริเวณนี้ก็คือบริเวณแม่น้ำหรือแหล่งน้ำนะคะบริเวณแม่น้ำจะมีหินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และภาพนี้ล่ะ ภาพนี้ก็คือทะเลนั่นเองทะเลก็จะพบหินใช่ไหมคะ ทีนี้หินนะคะก็จะมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้นะคะอย่างเช่นอะไรไปดูการสังเกตลักษณะภายนอกนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสี นะคะสีของหินก็จะมีการสังเกตสีของหินซึ่งมีลักษณะสีที่แตกต่างกันแล้วแต่ชนิดของหินใช่ไหมคะอันนี้นะคะเราเรียกว่า สีของหินนะคะอย่างเช่นก้อนนี้นะจะมีสีอะไรบ้าง อย่างเช่นก้อนนี้เป็นสีดำใช่ไหมคะ หินแต่ละก้อนนะคะจะมีสีที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นสีขาวสีน้ำตาลสีดำนะคะสีจะเกิดจากแร่ธาตุที่เจือปนอยู่ในหินนะคะหินหนึ่งก้อนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสีมากกว่าหนึ่งสีก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าหินชนวนนะคะมีสีดำนะไปดูหินก้อนนี้กันเป็นสีอะไรคะเป็นสีขาวนะคะหินก้อนนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าหินปูนนะคะเป็นหินปูนสีขาวนะต่อไปก้อนนี้นะคะก้อนนี้ล่ะใครรู้จักก้อนนี้บ้าง หินก้อนนี้นะคะเรียกว่าหินทรายนะคะสีน้ำตาลอมเหลืองสังเกตดูนะคะนี่คือเป็นการสังเกตภายนอกสังเกตเป็นสีของหินนะคะ นี่เป็นรูปร่างลักษณะนะคะภายนอกก็คือเป็นเรื่องของลวดลายและมาดูลวดลายของหินกันบ้างดูยังไงนะคะอุ๊ยอันนี้สีสวยลายสวยมากเลยนะ ลายนะคะลวดลายในเนื้อหินแต่ละชนิดนะคะก็จะเกิดจากการทับถมกันจำไหมนะเกิดจากการทับถมทับซ้อนกันของหินซึ่งเป็นชั้นๆนะคะหรือบางชนิดอาจจะเกิดจากสิ่งมีชีวิตหรือพืชหรือสัตว์ก็มีนะคะ อันนี้เรียกว่าลายหินเป็นจุดนะลายเป็นจุดนะคะ อันที่สามอุ้ยนี่ลายสวยมากเลย อันนี้เป็นลวดลายเป็นชั้นสีไล่ระดับเห็นไหมคะเป็นชั้นๆเริ่มเป็นชั้นสีนะคะอุ้ยพันธุ์นี้ก็สวยนะคะลวดลายเป็นชั้นๆนะคะเป็นแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นลายที่สวยนะคะเราสังเกตเป็นลายของหินนะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไปดูของคำว่าน้ำหนักนะคะน้ำหนักของหินดูยังไงนะดูภาพนี้นะคะภาพนี้นะเป็นน้ำหนักของหินนะคะคือค่าน้ำหนักที่ชั่งได้จากเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะและหินส่วนใหญ่เนี่ยจะจมน้ำยกเว้นบางชนิดใช่ไหมคะเพราะมันมีน้ำหนักนะคะหินชนิดนี้ชื่อว่าหิน พัมมิชนะคะสามารถลอยน้ำได้แสดงว่าลอยได้แสดงว่ามีน้ำหนักที่เบาแน่นอนนะคะอาจจะไม่ได้เบามากอาจจะมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกับความหนาแน่นของน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้คือในเรื่องของความแข็งละ นะความแข็งแรงของแกร่งของหินนะคะไปดูยังไงนะเราไปดูความแข็งกันนะความแข็งก็คือความคงทนต่อการขีดขูดนะคะซึ่งวิธีทดสอบความแข็งเนี่ยทำโดยเอาแร่ที่ต้องการทดสอบ2ชนิดนะคะชนิดหนึ่งเนี่ยควรจะรู้ค่าก่อนหรือมีการเปรียบเทียบนะคะมีการเปรียบเทียบกับวัตถุอื่นนะคะอย่างเช่นการใช้เล็บขูดใช้ตะปูขูดใช้เหรียญขูดแบบนี้นะคะส่วนภาพนี้นะคะเรียกว่าทรันนะคะทรันนะคะเป็นหินที่ ใช้นะคะใช้ปลายเล็บขูดได้แสดงว่ามีเนื้อที่ไม่ได้แข็งแรงมากนะคะก็คือใช้เล็บขูดขีดขูดออกมาได้นะคะ แต่ก็ยังมีความแข็งอยู่นะ ภาพนี้นะคะเป็นหินอะไรนะคะเป็นหินยิปซัมนะคะยิปซัมเนี่ยเป็นหินที่ใช้ปลายเล็บขูดได้เช่นเดียวกันนะใช้เล็บขูดได้เช่นเดียวกันนะคะ อุ๊ยอันนี้ใครรู้จักบ้างนะคะชนิดนี้เป็นเพชรนะเพชรก็เป็นหินชนิดหนึ่งนะคะเป็นหินที่แข็งที่สุดนะจำไว้เลยนะคะเพชรเป็นหินที่แข็งที่สุดนะคะ นี่ไปดูในส่วนของคำว่าเนื้อหินบ้างนะคะเนื้อของหินมาดูตัวแรกก่อนนะขนาดและการเรียงตัวของเม็ดแร่ในหินและการยึดเกี่ยวกันของแร่ต่างๆนะจะเป็นตัวบอกประวัติการเย็นตัวของหินชนิดต่างๆนั่นเองมาดูตัวนี้นะคะตัวนี้เราเรียกว่าการหินหยาบนะคะเรียกว่าหินหยาบนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อละเอียดหินที่มีเนื้อละเอียดนะคะตัวนี้นะคะเราเรียกว่า เนื้อแก้วนะคะหินจะมีลักษณะเป็นเนื้อแก้วนะนี่เป็นเนื้อของหินนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าเนื้อฟองอากาศมันจะมีเหมือนแบบเหมือนเป็นฟองน้ำนะคะเรียกจะไม่ง่ายเลยนะเรียกว่าฟองอากาศนะคะมีการ ทริคนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มนุษย์เรานะคะคือเราเนี่ยนะคะก็จะสามารถนำเจ้าหินเนี่ยมาใช้ประโยชน์ต่างๆได้อย่างเช่นสร้างบ้าน ใช่ค่ะสร้างสิ่งต่างๆนะคะสร้างบ้านโต๊ะเก้าอี้หรือแม้แต่เป็นเครื่องประดับก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นโต๊ะหินโต๊ะหินนะคะใช้หินเป็นก้อนๆเลยนะมาเจียให้มันเรียบนิดนึงในส่วนที่สามารถนั่งได้นะคะตรงนี้ล่ะก็เป็นแหล่งอะไรคะสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยงามนะคะเหมาะกับการท่องเที่ยวนะคะตรงนี้เราเรียกว่า 3,000 โบกนะคะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปดูสถานที่ต่อไปสถานที่นี้อุ๊ยหินสวยมากเลยทุกคนชอบไปถ่ายรูปนะคะสถานที่นี้เรียกว่าเกาะหินซ้อนนะคะเกาะหินซ้อนนะคะ จะอยู่ที่จังหวัดสตรูนะคะจังหวัดสตรูนะแล้วก็วิภาพนี้ใครเคยไปเที่ยวบ้างนะคะสังเกตดูหินที่มีความสวยงามนะคะเป็นชั้นๆนะคะตรงนี้ก็คือในส่วนของน้ำตกเอราวัณอยู่ที่กาญจนบุรีนั่นเองค่ะนะคะเป็นน้ำตกที่สวยแล้วก็มีหินที่สวยเหมือนกันนะคะตรงนี้ล่ะอู้ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทยเหมือนกันนะคะตรงนี้ชื่อว่าเกาะหินงามนะคะอยู่ที่จังหวัดสตรูเหมือนกันนะคะสวยมากเลยต้องไปถ่ายรูปให้ได้เลยนะจ๊ะ เอาละค่ะมาดูลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ของหินในประเทศไทยบ้างนะคะไปดูภาพตัวอย่างของหินก่อนแถวแรก นะคะภาพตัวอย่างของหินนะเด็กสังเกตดูรูปภาพประกอบนะคะแถวถัดไปจะเป็นชื่อหินนะคะแล้วก็แหล่งที่พบนะคะแถวถัดไปแถวที่3นะคะจะเป็นสีนะคะแล้วก็แถวต่อไปที่4จะเป็นลวดลายถัดไปเป็นน้ำหนัก ถัดไปอีกก็คือความแข็งนะสุดท้ายเลยช่องสุดท้ายแถวสุดท้ายด้านหลังสุดก็คือเนื้อหินนะคะไปดูลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ของหินในประเทศไทยกันนะคะว่าแต่ละอันมี คุณสมบัติแล้วก็ลักษณะอย่างไรบ้างนะคะดูอันแรกก่อนหินภาพแรก หินภาพแรกอ่านว่าอะไรคะ เรียกว่าหินบะซ้อนนะคะหินบะซ้อนนะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะมีสีเทานะคะลวดลายก็คือจะเป็นลายสีขาวใช่ไหมคะสลับดำนะมีน้ำหนักปานกลางนะคะเหล็กขูดได้นะคะมีเนื้อหยาบนะคะส่วนอันที่สองนะคะเรียกว่าหินชนวนนะคะอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะซึ่งเป็นหินที่มีสีดำนะลักษณะลายของเขาก็จะเป็น ลายดำเรียบนะคะเรียบเนียนนะคะน้ำหนักของเขาก็ค่อนข้างเบานะคะเล็บขุดได้เหมือนกันนะเนื้อละเอียดนะคะหินที่3เราเรียกว่าหิน กรวดมนนะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะมีสีน้ำตาลนะคะปนแดงเนาะแล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อเนี่ย มีกรวดแทรกอยู่นะคะเราถึงเรียกว่าหินกรวดมนนะคะมีลวดลายนะคะแล้วก็ส่วนของน้ำหนักเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักปานกลางนะคะใช้คัตเตอร์ขูดนะ หินชนิดนี้ใช้คัตเตอร์ขูดได้นะคะ หยาบมากนะมีความหยาบมากนะคะ แล้วก็ส่วนภาพสุดท้ายนะเรียกว่าหินปูนนะคะพบอยู่ที่ราชบุรีนะคะมีสีขาวเนาะลายของเขาเป็นขาวเรียบนะมีลายเป็นเหมือนคล้ายลายฟอสซิลนะคะ ส่วนของน้ำหนักเนี่ยปานกลางนะคะเล็บขูดได้แล้วเนื้อละเอียดเหมือนกันนะคะอ่ะไปดูภาพต่อไป อันนี้เรียกภาพแรกของหน้านี้นะคะเรียกว่าหินควอตไซต์นะคะอยู่ที่โคราชนะคะอยู่ที่โคราชสีลักษณะดูสีค่ะสีเป็นสีอะไรคะสีแดงนะคะลวดลายก็จะเป็นลายแดงสลับขาวขาวสลับแดงนะคะแล้วก็น้ำหนักหนักนะมีความหนักนะคะความแข็งก็มีดขูดได้นะคะใช้มีดในการขูดได้เนื้อหินนะคะจะหยาบเกือบละเอียด นะหยาบเกือบละเอียดนะคะภาพต่อไปภาพที่2นะคะลงมานะคะเป็นหินทรายอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะมีสีน้ำตาลอมปนเหลืองหรือว่าอมเหลืองนะคะ ลวดลายของเขานะเป็นเม็ดทรายนะคะอัดแน่นเลยนะมีน้ำหนักปานกลางนะคะแล้วก็ความแข็งนะ กระจกขูดได้นะคะใช้กระจกเนี่ยขูดได้นะคะเนื้อหินก็ค่อนข้างหยาบนะคะ ภาพต่อไปนะคะเป็นหินดินดานนะคะหินดินดานอยู่ที่สงขลานะคะเป็นสีดำนะเป็นชั้น นะคะลายของเขาจะเป็นชั้นนะคะเป็นชั้นๆทับซ้อนกันนะคะน้ำหนักค่อนข้างเบาเนาะมีความแข็งของเขาก็สามารถใช้เล็บขูดได้เหมือนกันนะคะเนื้อเนี่ยหยาบนะคะเนื้อหยาบมากเลยนะ อันสุดท้ายนะคะภาพนี้เนาะสุดท้ายของหน้านี้นะคะก็จะเป็น หินแกรนิตนะคะหินแกรนิตนะคะจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะสีจะเป็นสีอะไรคะสีเทาปนน้ำตาลเนาะสีเทาปนน้ำตาลนะคะลายของหินก็จะเป็นค่อนข้างที่จะค่อนข้าง เนียนนะคะลายค่อนข้างเนียนเนาะแล้วก็น้ำหนักนะคะจะมีน้ำหนักมาก นะมีความแข็งนะคะ มีดขูดได้ค่อนข้างเนื้อของเขาค่อนข้างละเอียดนะคะ อ่ะทีนี้หินที่พบในประเทศไทยนะหินแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นนะคะนี่เป็นรูปภาพต่างๆที่ในประเทศไทยพบนะคะ ไปดูพื้นที่บริเวณต่างๆของประเทศไทยว่าพบหินอะไรกันบ้างโอ้มีหลายภาคพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะเดี๋ยวเราไปดูไล่กันดูทีละภาคละกันไปดูในส่วนของบนสุดของประเทศไทยนะคะบนสุดนะคะไปดูที่แม่สอนเอาแม่ฮ่องสอนนะคะแม่ฮ่องสอนเนาะ แม่ฮ่องสอนนะคะจะมีในส่วนของหินที่เจอก็คือหินบะซอนนะคะหินบะซอนพบในลำปางแม่ฮ่องสอนนะคะหินไนส์นะคะหินไนส์จะพบในเชียงใหม่ตากนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเนาะก็จะเป็นหินชนวนนะคะหินชนวนพบในจังหวัดกาญจนบุรีนครราชสีมานะคะแล้วก็หินปูนนะคะหินปูนจะพบในราชบุรีกำแพงเพชรนะคะหินปูนนะคะ ฝั่งขวามือบ้าง นะคะเป็นหินกรวดมนนะคะ จะพบในชัยภูมิขอนแก่นนะคะ เป็นพื้นที่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็เป็นหินควอตไซต์นะคะ พบหินควอตไซต์เนี่ยจะพบในนครราชสีมานะคะอ่ะไปดูในส่วนอีกนิดนึงส่วนล่างนะคะ ส่วนภาคล่างๆนะคะอ่ะไปดูหินอีกชนิดหลายชนิดเลยเนาะดูหินของส่วนของหินดินดานละกัน หินดินดานจะพบที่สงขลานะคะ สงขลาไล่ลงมาแล้วนะ สงขลานะคะ แล้วก็จะพบนะคะ หินแกรนิตนะคะ หินแกรนิตจะพบที่จังหวัดจันทบุรีระยองนะคะ ส่วนหินอ่อนนะคะ หินอ่อนพบในยะลานะคะอ่ะโอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ของหินนะคะ เรามาทบทวนกันนิดนึงเรื่องของหินก่อนจากกันนะคะ ก่อนจากกัน หินนะคะ เป็นของแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สามารถพบเห็นได้ทุกที่เช่นภูเขาแม่น้ำทะเลใช่ไหมคะ ที่ครูการเคยเปิดภาพให้ดูเนาะและหินนะคะจะมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้เช่น มีสีลวดลายความแข็งน้ำหนัก แล้วก็เนื้อของหินนะคะนี่คือลักษณะที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอที่ teacher หามาให้ได้แล้วใช่ไหมคะว่า ลักษณะภายนอกของหินสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายแบบเลย ตั้งแต่ลักษณะของหิน ความแข็งแรง สี หรือรูปทรง เนื้อหินต่างๆนะคะ เราสามารถแยกแยะได้โดยและ อีกอย่างหนึ่งค่ะ หินแต่ละพื้นที่ก็มีลักษณะการเกิดที่แตกต่างกันออกไปด้วย ซึ่งมีหลากหลายมากเลยในประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะไม่มีแบบฝึกหัดแต่จะให้นักเรียนทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะภายนอกของหิน และเตรียมตัวทำแบบทดสอบเก็บคะแนนครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 นะคะ teacher หวังว่าเด็กๆ น่าจะเข้าใจเนื้อหาของวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ทุกคนทบทวนความรู้ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งเรียนหน้านะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ